สบายดีพี่น้องบดสุขุสุคนนะสบายดี เอฟ ซี ทุกฐานพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็มาอยู่เฮือนน้องเติ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่องามยามดีเนาะ ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คนก็มากันหลาย ในใส่เจ้าของเฮือนในใส่ ใส่อันนั้นนะ น้องมิก มานี่เด้อ คนก็ บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เนาะก็จะขึ้นก็จะเสาบ่เลยได้ โอ้ยสบายดีขึ้นแล้วแหละ เรากำลังขึ้น มามามา เอาของลง เปิดเปิด น้ำพี่น้องไปซื้อน้ำมา ข้านไปขักไร <laughs> เออ จัก ก็เจ้าเห็นยังก็มีงานยังก็ ฮะ ป้าต มันยังก็อันนี้ก็ดีโอ้ย โคตรหลาย ไม่สิตามหอดเจ้า ยืนอยู่ก็มาตำมาละบาท ไม่ใส่ไปทางใดเลย พอสิถามเห็นหรือบ่ตั้งใจ เอาลงไปเลยเตียนนี่นะ ผ้าห่มนะผ้าห่มมาไว้เด้อผ้าห่ม อ่า สบายดีก่อน
สบายดี
เออ
สวัสดี เอฟ ซี
เออ สาวพรวิไล
สบายดี
เจ้าบ่เฮ็ดข่อยบ่บางอย่าง
ลืม
ป้า ลูกตำเบิดแหง
เออลืมแล้วขอโทษขออภัยเด้อ
สบายดี เอ้ยสบายดีเด้อ
ฮะ โอ้ยสบายดี
ก็มาฮอดเนาะ
สโล มาแต่เช้าเลยเนาะ สบายดี เดี๋ยวสบายดี
คิดว่าเพิ่นสิมาฮอดเก้าอันสิบโมงแล้วอันนี้ให้ก็เก้าโมงครึ่งคือสิมาแต่เช้าเนาะเอ้ยเนาะ
เออ แม่นแม่น เพราะว่าเมื่อนี้ส่งนักเรียน
ก็เลยสายหน่อยนึง
เช้า
ส่งลูก
น้องแดงก็มาวะ
ไม่ใส่
สบายดีเด้อ
เออสบายดีสองหนุ่มสบายดี
แดงใส่ แดงใส่
บ่าวน้องบ่าวอัน
บางเนาะเออทองแดง
ฮู้เพลง
ทองแดง
ขอลยอมเพลงนี่เด้ จักว่าสิติดจ้ะบ่จัก
ใส่ไหมใส่ไหม
ใส่บ่ได้
สมัยและอัดไว้ ปิดเสียงรบกวน
โอ้มีบ่อนหนังเนาะ
เสียงเพลงห้องเปิด
เออสบายดีรู้จักสบายดีอยู่เนาะ
ใครรู้จักกันให้เขาเจ้าเอาลงเลย รู้จักกันอยู่บ่ คอยแน่สิ มันดัง เดี๋ยวใช่ คอยบ่ได้เห็นได้นี่ บ่เจอกันแต่หึง
บัวแล้วก็
เจียลูกอีก
สบายดี
เลย ครับจ้า
นอน
บ่เห็นกันแต่หึงเอ้าสีเปลี่ยนเลย สีเปลี่ยนเลย
ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงก่อน
สีอยากเปลี่ยนแล้วได้แต่ขาวขาว นอน แล้วบ่ระบอกของกินนะ ข้าเจ้าแกงไก่ เฮ้ยขัวเป็ด
ปลา
ว้าตุ๊คู่มือข้าเจ้าคือบ่เปิดเนาะ ตายแหละ
โอ้โตสร้างนั่งในกับเพื่อเนาะ สบายดี สบายดี
ใส่ผ้าขวัญเอาเขาลืมเอาหนาลงมาเนาะ
เอาอย่าง
สบายดีเด้อเพื่อทุกคน โดย หมักใหม่ให้เด้แปลหมักใหม่ก่อน
เออมังใหม่มากก็ได้
แปลหมักใหม่ก่อนพี่น้อง ซื้อหมักใหม่มาสองโลพี่น้อง
ยังลงไปแห่บัด
เอาอันใส่อันนี้บ่ ใส่กระจายลงมา
ขา
เอาใส่
ใส่ผ้าขวัญ
Con tì thợ chọn thùng con làm phạt đường.
เอาแล้วแล้วบ่
Cày đây thì anh mình. Ôi trời ba ta po rồi.
นั่นน่ะหมากอันนั้นเอาใส่แล้วหมากตัวนั้น ไอ้
มาแห่
มันมีหมากเดียวนะหมากอันนั้นนะ
เอ็ด
เออ
ลงไปกินนี่ก็รอแล้วที่อันนี้ ฉันเบิร์มานำแล้วตอนพอในเดินอันนี้จะฝากตุ้งกันใครคงไปขึ้นใส่ใส่ ดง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 
อะไรก็ เออเขาจะสิแห่นะบ่
เฮ้ยตักจบดิ
อืม
เดินกับผูกบ่
หาล
เออ
แห่ก็แห่แห่นอนผ้าห่ม
อืม
เออมันพระมาเด้อเอามาไป
อืม เอาไม้กูถือนั่นอันหนึ่ง เห็นว่าค่ะ <laughs> ใส่กล่องไม้สุกหมอสูตร เออพายกระเป๋านะบ่ อ๋อ
เบิ่งง่ายๆเด้อกินนี่ก็ดี
นี่เด้พี่น้องหมอสูตร
นั่นน่ะทางนี้มาฮอดแล้วทางนี้ฮะก็ฮอด
เออ
เดี๋ยวมันจ่อเลยเนาะ อย่าพาอ่อน อยากไว้เลยเด้อภาพเว้ย
<laughs> ย่างกระซ่าเนี่ย ไป รถขอสิไปพร้อมมันแดง เออ อู้ เบิ่งยาวๆหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ยคันบ่มีผู้อยู่นั่งข้ามไป นุ่มเตือนแน่นุ่ม
คลิปยาวๆหน่อยเบิ่ง
เออนุ่มเตือนแน่รอบตะการเรียมาเจ้า เออจะได้ได้
เออ อันนี้เขาเจะว่า
ยังละหุด เวียงเกือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มามามาจะใส่มังมามีบ่ โอ้จะนั่นแหละคันว่ามังมามีแล้วจะจุได้เออเพราะว่าเรื่องนี้เมียวชมกันเงินเด้อเออมังมังมีแล้วมันกันเงินได้มี
แล้วเลยใช่บ่
แล้วตัวนี้ต่อไป
อยู่ดีมีแฮง
ข่อยงงได้แน่เนี่ย
เออคุณก็มีสุขอายุยืนยาวพันปียาสุขด้วยเด้อความเจ็บอยู่ไหนความไข้ยามีเอออายุมันพันยืน
มันหอด ตะโกเขาเจ้า จักอีหยังดอก
พันยืนเด้อให้ร่ำให้รวยเออให้เงินให้ได้เงินหาทองให้ทองที่ต่อไป ก็นั่นน่ะมันพันเงินเล็กเจ็บจะใครใครจะมี
เออมีแต่หาง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ขึ้นเฮือนหลังนี้แล้วมีหางให้มีโลด
อืม
เออ
คือบ้านเฮาอยู่ได้แบบนี้
เก่าเด้อพี่น้องมันพันเงิน
ลื่นลื่นเลขก็ให้ได้ลื่นไพ่ก็ให้มี
เอออ่าคือสั้นๆมีมันพันเยอะ
พออยู่แล้วว่า
สาธุสาธุปัญญา
<laughs> องค์ปรารถนาอย่างไรขอให้ได้สิ่งนั้นเออ อ้าวไปขึ้นขึ้นขึ้นเลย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  ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไป
อะไรรถกูคนบ่เนี่ย
จอกเดียว เออนั่นแหละ
เออนาเด้นาเด้
มีวันการยืนเอออายุมันการยืน
สาธุ เออ เออ
เออ
เออ
โทษคู่คนติ
บ้านบ้านบ้านยืนบ้านยืนบ้านยืน
อ้าว
บ้านยืนบ้านยืนบ้านยืนเด้อ
เออ
โอ้
ไปขึ้น
เฮ้โดนมามา มา
เออ
อ่าอยู่ดีไม่แห้งทุกคนใจจามันยืนอากาศประมาณนี้
อ่าสาธุ บ้านยืนยืนยืนเด้
พอ
เด้อ
อสาธ
บ่ฮดก็ได้แล้ววะเนาะ
ไม่แห้ง
ุ
เอามากูลวกอย่างไหนมามา
เออฮดน้ำก่อนนะจะขึ้นนั่นบ่ฮดน้ำมาได้
อ่าอยู่ดีไม่แห้งมันแอบเอฟซีเอออยู่ดีไม่แห้งมันยืนเด้อ
เออ
เออหาเมียอายุมันพันยืนนะ
บ้านให้
สาธุ
ได้ได้
เพื่อนมันแคบพี่น้องเอ้ย
ตั้งปัญญาเลย
เออ เต็มแล้ว ใช่บัดนี้
อืม ก็อยากเข้าไปงานนาน
ยับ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 เข้าไป
โบนั่นเราเตียนกัน
มันขึ้นมาเบิดนี่พอๆกัน
บ่พอกันมันบ่อยู่
บาหลาม บาหลาม มาเนี่ยมาเนี่ย เอาละ
คันสามแสนจะใส่หรือเปล่า
เดี๋ยวจะใส่ขั้นครับ อาจารย์ฉันยอมไว้
หมอสูตรในบ้านบ้านนี้บ่
บ้าน
เออ เขาเจ้าก็มีหมอสูตรอยู่เนาะ
มี พอเฒ่านะเราไปบ่ได้
อ่า เออก็สิไปสูตรอันนั้นเด้
เอาพอเฒ่าโต จูงขึ้นจูงลงมันเด้
อ่า
เราไปบ่ได้
ตะกี้น่ะเพื่อนแล้วตะกี้นะ
เขาเจ้าคือบ่เปิดปองเยี่ยมออกเนาะ เออ
เปิดออกได้ผมเยี่ยมนะ
ปิดไปไว้ให้หยังอ่ะนะ ให้อากาศเข้าตัว
เปิดเปิดทางนั้นก็เปิด
โพดแล้วเนาะ <laughs> คนนั่งไปนั่งมาก็ว่าเออมันแดดบ่
บ่ธรรมดา
คันต้น อ่า อ่ะคือในอากาศเขา เออเปิดเราเปิดช่องรถทางนั้นนะ
น่าอย่าแต่ยันไม่ได้แต่ยัน
อ้าว
ง่วงก็อันนี้
เอางเอาเกาะไว้มันจังบ่ดัง
เป็นบ่นะ นั่น
ที่เวลาที่จะ
เราบ่ได้เก่งหนังสือ
อ่า สันติกิยังมุนิวลาวัน สัตุ มินาสังกาลินะ ทัง
ลืมสังเกตพี่น้อง หีดเขาเจ้า สิเฮ็ดแบบคือหางไก่นี่เลยแล้วก็ถ้วยใส่ เออแม่จะบอก
อืม
เออ หิ่งเนาะอ๋อ
เฮง
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิโทอนุตตโรปุริสา
แม่น
ไว้
ไปโลดไปโลด
หรือว่าไม่อันนะบ่
ย่างโลด
อ่ะ
มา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 
ตามตำรา
ย่างโลดย่างโลด เอาพาความดีเลย
ทะเลก่อน
สาธุสาธุ เอออาสาธุเออเออให้โยเย็นกินสุขให้ได้รับเงินหมื่นและตื่นเงินแสนอันนี้แหละว่าอาจารย์เฮาคนดีเอออาจารย์ให้คนดีนะมีอายุมันคนดีเด้อเพิ่น
เพิ่งเมื่อใส่แต่ก่อนนะมีสุข
คนนี้มาให้สุขมาให้ยาก
ก่อนเอ้ย
ให้
มันอย่าตั้งมกตั้งใจ
อย่าเด้อ
ของใครจะมี
ให้ได้รับได้เงินหมื่นเด้อให้มีอาจารย์
ไปอายุมันพันยืนให้มีสุขของใจก่อนเด้อ โอ้ยตัวนี้
คอยละว่าแล้วแล้วก็ยังงงอยู่ได้เนี่ย
ตั้งใจตั้งใจ
เด้อตั้งใจเด้อ
ตั้งใจดี
ก่อนอื่นเนาะขอความสงบจากทางลูกหลาน
ขอความสงบ
ผู้ขาสิได้บาดสู่ขวัญตามบรรดาเนาะ เอาอะนบเอเด้อ สีสีสิทธิภาพรบวรเวทวิเศษอติเรกเตโส ไสยมังคลังพลาดิเรกอเนกสวัสดี จงมีแก่ท้าวมิกพร้อมด้วยภรรยาเสนาอามาตย์สีถาราชกุมาร ตราบต่อเท่าภรรยาทั้งบุตราและ ลูกเต้าขอให้ได้เป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลาย คิงสบายบางลำเลิศผาแก้วเกิดกลางโฮงทางริมฝนและไฟหน่อยอายุคอยจากสีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่หน่อยขอให้ได้หอดหอยเก่าโกเก่าขวบนาวนาน ภูมิมูสัตตูมานอย่ามาบังเบียดได้ขอให้พระแก่นไทยตัดสองสริญญาณ ลงมาจูบเอาควันสุมเจ้าให้ใหญ่สูง ลงมาจูบเอาควันสุมเจ้าให้ใหญ่กว้างสีสีมือนี่แม่นมือดี สีสีมือนี่แม่นมือมันมันขอให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนพระแอน มันขอให้เจ้ามันยิ่งกว่าแก่นพระจวงพระจันทร์มันขอให้มันยิ่งกว่าเกลือเขาล่วงไกลลาด มันขอให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน มันขอให้มันยิ่งกว่าพระจันทร์สองใสแจ้งมันขอให้มันยิ่งกว่าเขากว้างยามเดือนสี่ มันขอให้มันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแท่นพญายมภาคผ้า มือนี่แม่นมือสง่าหมอทว่ามือแข็งวันดี วันดีที่อมุตโศกสิทธิโยกพร้อมอุตตมังมังคารา เพิ่นจึงได้อาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานังอาจคูณควันคูณควันขึ้นเสมอจอมภาษาทคูณควันขึ้นเสมอถาดสีจันทร์ มือนี่แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตโศกโตกหน่วยนี่หากแม่นโตกไม้จันทร์ ขันหน่วยนี่หากแม่นขันไม้แก้วขอเจ้าได้ตกแตกแล้วจึงให้คอยคูณควัน วันนี้แม่นวันดีขอจึงสูตรควันแก้วคู่เกิดกลางเมืองบุญเหืองงามยิ่งอ่อยทั้งนมน้อยและปานกลาง ทั้งเศร้าห้ามและเท่าแก่พ่อแม่พ่อมลูกเต่าและนาลี ไว้เลยก่อนเรื่องนะ มามามาหยอดน้ำมัน
เป็นประกาศเป็นประกาศเป็นประกาศไม่อยากเป็นป่ะ เปียเสียไปได้เราเป็นเข้าไปตัวเป็นแล้วก็ไป
เออขออนุญาตเด้อสิทธิ์กับบ่เป็นแต่อ่านแตตำราเด้อ เอาของ
จับสิจุ่มสิขิดแล้วนะ
บอกให้ถึงเลขกระต่ายเด้อ
อาเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ให้ ถึงเลขกระต่ายเด้ออาจารย์
ถึงเลขกระต่ายว่าซั่น
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมพุทธะเตสัสสะธัมโมเมพุทธะเตสัสสะสังโฆเมพุทธะเตสัสสะรัตนะตยังธรรม
เออนอนรับได้เงิน
เจ้าของเฮือน
ไปก
หมื่นนอนตื่น
ก่อนบ่
าไป
เงินแสน
แล้วแล้วบ่
กาเอาโรมาเอาโรมา
เด้อให้มีอายุมันควันยืนควันยื
อืม
นควันยืนมันได้มีเพิ่งมีอาศัย
มา
นะ
Apa nak?
เจตนาเอง
Anak apa aku orang tak ini apa apa anak lucu bayu. Kalau dah tak lah.
แล้วเสร็จพิธีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยฉันว่ามันคิดว่าตัวนี้ เออน้ำน้ำหัง
Kalau kau ni sini kami dah cukup
เสร็จ
น้ำ
nah.
พิธีเด้อพี่น้องเด้อผูกคอต่อแขนกันบัดนี้เนาะ
นี่ น้ำ ที่ อยู่เกียนสุขก็แต่ว่าน้ำตัวนี้ให้มีอายุมันควันยืนเด้
ผู้รักให้เอาสินมาให้เจ้าเด้อผู้ใหญ่ให้เอาสินมาปันเจ้าเด้อ
อลูกหลานเด้อจะขึ้นเฮือนอันนี้แล้วว่าให้ถืออย่างนี้
คนไปทุกข์ให้เจ้าไปฮอดคนไปคอยไปพานให้เจ้ามาภูมิเจ้าเด้อ
ให้มีมีเหือมีแหงให้มี ให้มีเป็นเจ้านอกเจ้านายพอแล้วอืม
คนอุ้มเท้าอุ้มนางให้ไหลมาสู่เจ้าเด้อ
สาธุแล้วสาธุแล้วฮดตัวนี้อีก
นอนหลับให้เจ้าได้เงินพันพันมาให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมาให้เจ้าได้แก้วมณีโสดโทษหายมาพาน
อ่าวันนี้เฮือนตรงนี้เพิ่นว่าขึ้นเฮือนอันนี้มันขึ้นเฮือนดีเพิ่นว่าเฮือนอันนี้เป็นเฮือนงามเพิ่นว่าหันนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อให้มีอายุมันควัน
มารหายจะมาไก่แต่นี้ต่อไปเด้อไปทางใต้ให้มีผู้ช่วยเหลือ ไปทางเหนือให้มีผู้ช่วยสร้างสองปากข้างซอยดอกไม้เงินดอกไม้ค่ำแต่นี้ต่อไปเด้ออุอามะอะอุมุนหลังมุนมาหุตุ
ควันยืน มาไก่ได้เจ้าตะโกตามเตโอคือ
ยะถาวเรวหาโปโร สัพพะกาลัง
กูตารางตามเตโอเด้อกูตามเตรีรีเด้อ
นาทิยติ
เกาก็ได้เด้อ
ผัสลีขึ้นมาอยู่เฮือนหลังใหญ่หลังสูง เอออยู่โฮงหลังใหญ่ไม้แอมแป้นมุงดินขอให้ทรัพย์สินหลังมาเทมาเนืองหนองบ่ขาดเหมือนดังนำในอโหนาทีกินอย่าบกจกอย่าหลงเด้อมีงัวให้มีงัวมาลายมีควายให้มีควายอ่าเขาย่องขอให้ได้เจ้าขอให้ได้ของเก่า
สาธุสาธุ
เข้าคำให้ได้ทองเก่าหมื่น ให้ได้เข้าล้านหมื่นมาเนี่ยให้ได้เมียผู้สาวผู้งามมานอนเทียมข้างขอให้ได้เจ้ามีลูกจ้างมาแต่งพาแรงพาง่าย
สาธุ
ให้เจ้ามีลูกชาย เป็นผู้ดีผู้งามถึงขนาดให้เจ้าได้
เออสาธุเนี่ยเอ้ย
ผู้ช่วยศาสนาแต่นี่ต่อไปจัตตาโร
คนนั้น อาจารย์มานี่จัดเนี่ยลูกนี่พี่นี่เบื่อได้ต่อเด้อ
จัตตาโรอายุวันโนสุขัง
ให้มีอายุมันคนยืนเด้อเนี่ยเด้อ
พลังสา
เจ้าให้เปิดเปลืองดูนี่หนูนี่เยี่ยไม่เอ้ย
ได้
สัตว์
มา
จ้ามาเด้อขอบคุณจะเวียนกัน
โอ้ยชาติขาว
เอาแล้วเด้อตั้งพิธี
ได้เลย เนี่ย
ไม่แต่
จะนุ่งมาสั่นก่อนไปจ้าเวียนกันเด้อ
ไปจากสัตว์ก็เลย
เออแล้วก็แล้วก็เออแล้วปีละตัวแล้วก็
โอ้ย
เขาเจ้าผูกก่อนพี่น้อง
เออก่อนเด้อ
ลูกสลัดนี่มาลูก
เอ้ยเขาคอยผูกน้ำหลัง
จบพระบ่พระเลี้ยงปีเลี้ยงเปลือก
ลูกสลัดที่ไปโปกแคนนี่จะเป็นอะไรแล้ว
ให้เขาเจ้าเว้ากันเขาเจ้าว่า
ก่อนเด้อ
โอ้ยังไม่เคยไม่เคย
แต่ภาษาเขาเจ้า
นี่ก็ตัว
โปก
<laughs>
มีสุขเลี้ยงใจ
คือเฮาได้ฟังบ่ฮู้
เอาชาติใส่ซาติวิ
เฮาก็นั่งเบิ่งอันนี้แหละ
วิเมื่อเพื่อไม่เอาชาติกาเอ้ยก่อนเด้ออย่ามันกันยืน
ชื่อสัตว์ชื่อไม่สัตว์ เราเสียเดือน
ให้มีสุข
อ้าว
ได้
ความเป็น
สาธุอันยาเอ้ยให้นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนเด้อญาเด้อ
แต่ภาษาเดียว เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย พอกับ อี พีต่อไปเนาะสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อ่อนไปนี่ปีนี่เบื่อได้ไปตอนไม่ตาได้นี่อยู่นี่
เด้อเบิ่งคลิปให้ยาวๆหน่อยเด้ อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
นี่หนูนี่เยื่อนี่เกลือนี่คือไม่แล้วไปนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนเด้อญาเด้อ
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี